บลิ๊งค์รอเลยซีรีส์ใหม่จีซู BLACKPINK มาแล้ว พร้อมเผยโฉมหน้าพระเอก ซุปตาสาวสุดฮอตจีซู BLACKPINK คัมแบ็กงานแสดงอีกครั้ง แสดงนำในซีรีส์ซอมบี้เรื่องใหม่ Newtopia ของระบบสตรีมมิ่งดังของเกาหลี โดยจีซูรับบทยงจู แฟนสาวของแจยุน ทหารหนุ่มที่รับบทโดยพักจองมิน ที่ต้องจับมือกันฝ่าฟันซอมบี้ในกรุงโซล ก่อนเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า ก็มีการปล่อยภาพนิ่งแรกของซีรีส์ที่เผยให้เห็นพระเอกที่มีสีหน้าหวาดหวั่นเมื่อต้องเผชิญกับฝูงซอมบี้ในกองทัพ และภาพของจีซูที่ดูสับสนจนทำเอาแฟนซีรีส์ลุ้นว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเธอ จีซูเดบิวต์ในฐานะนักแสดงเต็มตัวจากซีรีส์ Snowdrop เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ส่วนหนุ่มพักจองมินก็ได้โชว์ฝีมือทางการแสดงในผลงานหลากหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็น Deliver Us from Evil Smuggler และ Start-up มาแล้ว